สวัสดีครับ วันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเจ็ด นะครับ พบกับผมกิตติพงศ์เรามา sharing กันนะครับ เรื่องของ Geographic Risk อยู่ที่ สาม สิ่งนะครับ แน่นอนเรื่องของยูเครนกับรัสเซีย เข้าสู่ปีที่ สอง ในเดือนหน้า ขณะเดียวกันเรื่องของฮามาสกับอิสราเอลที่ฉนวนกาซาที่ยังถล่มกันไม่เลิก ยังไม่หาความสงบศึกยังไม่ได้ของสำหรับอิสราเอลที่จะปราบฮามาสให้ได้นั้น ก็ยังเลยเถิดไปถึงเลบานอนในการโจมตีของฮิซบอลเลาะห์อีก และสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือการเลือกตั้งประธานาธิบดีไต้หวันก็เป็น ดี พี พี ยังเป็นผู้ชนะ ก็จะก่อเกิดปัญหากับจีนต่อไปในเรื่องของนโยบายจีนเดียว โดยที่อเมริกาจะเป็นฝ่ายหนุนหลัง ถึงแม้จะประกาศออกมาว่าไม่เห็นด้วยกับการแยกประเทศ แต่เป็นระบบของประชาธิปไตยต่อไปขณะนี้ดีที่สุดแล้ว นี่คือสิ่งที่นโยบายของอเมริกา และจะมีกระทบต่อผู้ร่วมชะตากรรมกับอเมริกาในเรื่องของคำสั่งของอเมริกาก็คือไม่ว่าจะเป็น อังกฤษยุโรปทั้งหมด และแม้แต่พันธมิตรคือเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และอินเดียก็ไม่ทำตามแน่นอน ก็มีแค่เกาหลีใต้กับญี่ปุ่นเท่านั้นเอง นี่คือภาพรวมนะครับ คือภูมิรัฐศาสตร์ความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาขึ้นในเรื่องของสงครามช่องแคบเกาะไต้หวันนั้น เรื่องของตะวันออกกลางในเรื่องของกาซาคือฮามาสกับอิสราเอล และในยุโรปก็คือยูเครนกับรัสเซียที่เป็นเข้าสู่ปีที่สองเรียบร้อยในเดือนหน้านั้น สิ่งที่กำลังประชุมอยู่ที่ดาวอสสวิตเซอร์แลนด์จะพยายามหาข้อตกลงที่จะเจรจาสงบศึกระหว่างยูเครนกับอิสราเอล เพราะมันกระทบโดยวงกว้างกับยุโรปที่ไปทำตามอเมริกาเรื่องของนาโต้และเป็นทุ่มงบประมาณมหาศาลก็ไม่เกิดประโยชน์ ยังไงซะสงครามที่เกิดจะขยายวงเป็นสงครามโลกหรือไม่นั้น และไม่นิวเคลียร์หรือไม่นี่คือสิ่งที่เขาหวั่นวิตกนั้น และกระทบเชิงเศรษฐกิจทั้งหมดทั่วโลกนะครับทำให้เยอรมันติดลบปีที่แล้ว และอังกฤษก็เช่นเดียวกัน แม้แต่ ฝรั่งเศสทั้งอิตาลีทุกคนกระทบหมดนะครับ และต้นทุนของเชื้อเพลิงก็แพงขึ้น เพราะต้องสั่งซื้อจากอเมริกาและส่วนอื่นๆ ห้ามสั่งซื้อจากรัสเซียที่ได้ถูกมาก ใน สาม ส่วนนะครับ ถ้า อี ยู สั่งจากรัสเซียถูกจริงๆ ในเรื่องของแก๊สกับน้ำมัน นี่คือภาพรวมและ sanction ไม่ให้เกิน หกสิบ เหรียญและเรื่องของแก๊สเช่นเดียวกัน ฉะนั้นทำอะไรรัสเซียไม่ได้หรอกครับ นี่คือ geographic ที่ชัดเจนที่สุด กลับมาดูเรื่องของการ cut rate ของเฟด ซึ่งยังไงซะ เดือนพฤษภาเป็นอย่างช้าต้องลดดอกเบี้ยแน่ เพราะเข้าสู่หมวด recession soft landing ที่ทุกคนกำลังประชุมกันอยู่ของ ซี อี โอ ทั้งหลายทั้งทุกบริษัท และชัดเจนว่าแม้แต่จีนเศรษฐกิจก็ slow down นะครับ import เข้าประเทศเฉพาะ ไอ ซี นะครับ ตกต่ำเหลือแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ชัดเจนว่าทำให้ supply chain chip maker ติดลบกันหมดปีที่ผ่านมา สองพันยี่สิบสาม ทำให้การค้าขายลดเพราะอเมริกา sanction กลัวจีนจะก้าวหน้า ถึงได้หยุดยั้งไม่ให้นาโนเก่งที่เป็น high-end ส่งเข้าจีนและ sanction ทุกบริษัทไปร้อยบริษัททำให้จีนก็เลยหยุดชะงักไม่สั่ง เพราะจะสกัดกั้นเรื่องของความมั่นคง defense ทางทหาร และของหัวเว่ยที่รุดหน้าไปไกลมาก เป็นคู่แข่งของ Apple กลับมาดู Asset Allocation แล้วครับ รวมทั้งประเทศไทยเช่นเดียวกัน ทุกคนต้องใช้มาตรการกระตุ้น และแบงก์ชาติของทั่วโลกยังไม่มีใครกล้าลดดอกเบี้ยจนกว่ารอเฟดลดดอกเบี้ย ยังเร็วที่สุดนั้นก็คือมีนาหรือเมษายังช้าคือพฤษภาแน่นอน ก็คือต้อง cut ลงและน่าจะ ไอ เอ็ม เอฟ ยังเชื่อว่าต้อง cut แบบจริงๆ จังๆ มากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์แน่ในปีนี้ นี่คือภาพรวมของภาวะเศรษฐกิจเมื่อดอกเบี้ยขาลงก็ต้อง asset allocation ซื้อสะสม buy on dip เท่านั้นเอง แม้แต่ตลาดหุ้นไทยเช่นเดียวกัน ทุกคนยัง ignore เราติดลบถึงปัจจุบันถึง สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์อยู่มากที่สุดของโลก เพราะไม่มีความดีทั้งการเมืองที่จะเริ่มต้นในวันนี้ที่ สิบเจ็ด ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินคุณศักดิ์สยามพรรคภูมิใจไทย และพุธหน้าวันที่ ยี่สิบสี่ ก็คือคุณพิธาเรื่องของสื่อไอทีวีและวันที่ สามสิบเอ็ด มกราในเรื่องของการยุบพรรคที่มีการร้องเรียนอยู่นั้น จะเกิดขึ้นอย่างไร นี่คือการเมืองที่ไม่แน่นอนของเมืองไทย จึงไม่มีการลงทุนจะเป็น wait and see และการรอการลดดอกเบี้ยของเฟดเท่านั้นเอง ฉันเป็นจังหวะแล้วครับ consolidate ย่ำฐานอยู่อยู่ในระดับสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ หนึ่งสามแปดศูนย์ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุด ตลอดสิ้นมกราหรือแม้แต่เริ่มต้น earning result ออก สิ้นไตรมาสหนึ่งก็คงได้เต็มที่ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ หรือ หนึ่งสี่หกศูนย์ ใน คิว หนึ่ง เพราะเทรนด์ดอกเบี้ยจะชัดเจนในสิ้นเดือนนี้สำหรับเฟดที่จะแสดงผลออกมา นี่คือภาพรวมที่ทุกคนรอแล้วอยู่ใน Fixed Income อยู่ในพันธบัตร อยู่ในเรื่องของเก็งกำไร Currency ชัดเจนครับ นี่คือ move in move out ของ Trading Port สำหรับ Hedge Fund และ Trading Port ของ Private Wealth Private Fund เท่านั้นเอง Medium to Long Term Fund ก็ต้องเก็บสะสมหุ้นแล้วครับ จะเลือกตัดสินใจว่ารอความชัดเจน ค่อยซื้อกลุ่ม Banking ซึ่งปล่อยสินเชื่อ Financial เช่นเดียวกัน แล้วก็กลุ่มของ Healthcare แล้วก็กลุ่มของ Supply Chain ที่สงคราม เอ ไอ เกิดขึ้นแล้วเรียบร้อยอเมริกากับจีน และจีนนั้นก็ผลิตอุตสาหกรรม อี วี มากที่สุดของโลก ก็ต้องมีความต้องการ supply เหล่านี้แล้วก็องค์ประกอบ และ พี ซี Board ก็จะจำขึ้นในปีนี้ Hewlett Packard จึงได้เริ่มมาตั้งฐานที่เมืองไทยในโซน อี อี ซี และแม้แต่ ที เอส เอ็ม ซี ของไต้หวันก็ diversify ออกมา เพราะถูกบล็อกโดยจีน ถึงแม้จะต้องไปตั้งที่อเมริกา เพราะคำสั่งของสหรัฐอเมริกาและให้เกื้อหนุนในทางเชิงภาษี เจ็ดพัน ล้านเหรียญก็แล้วแต่เขาเลยเลือกมาลงทุนใน Southeast Asia ซึ่งได้นะครับ ทั้งเวียดนามไทย อินโด ฟิลิปปินส์มาเลแล้วไทยเราก็คือโซน อี อี ซี ที เอส เอ็ม ซี Hewlett Packard ทุกคนมาพุ่งเป้ามาลงทุนเป็นฐานผลิต ป้อนให้อุตสาหกรรม เอ ไอ และคอมพิวเตอร์ชิป supply ทั้งหมด และอุตสาหกรรม อี วี ที่แข่งขันกันสูงมาก ไทยจะเป็น hub และอุตสาหกรรม healthcare ไทยก็จะเป็น hub สองส่วนนี้อุตสาหกรรมเหล่านี้นะครับที่จะเติบโตช่วยประเทศไทยได้ นี่คือภาพรวมนะครับ ฉะนั้น medium to long term แล้วก็ซื้อหุ้นเหล่านี้เข้าพอร์ตครับ ไม่ว่าจะเป็น profit taking ไปแล้ว บี เอช กับ บี ดี เอ็ม เอส แล้วก็อุตสาหกรรม Delta Hana เค ซี อี Supply Chain Chip Maker ซึ่งจีนต้องการและช่วยตัวเองก็ต้องจะ take over เกิดขึ้นแน่นอนในภูมิภาคส่วนของ Southeast Asia เกิดขึ้น รวมทั้งประเทศไทย ซึ่งมี สามสี่ บริษัท คือ Qualcomm Delta ซึ่งเป็นของไต้หวัน Hana เป็นจีนฮ่องกง และ เค ซี อี ของเมืองไทย นี่คือภาพรวมนะครับ เลือกการลงทุนให้ดี และในการกระตุ้นของแลนบิสก็ดี ในการเชื่อมสัมพันธ์ที่รัฐบาลพยายามโปรโมชั่นอยู่ต่อจากของลุงตู่ นี่คือภาพรวมของภาวะเศรษฐกิจไทย ฉะนั้นนี่จังหวะ consolidate เก็บหุ้น รอ rebound เมื่อเทรนด์ของดอกเบี้ยลงในไตรมาสสอง คือเดือนเมษาพฤษภามิถุนาเป็นอย่างต่ำ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนที่จะเกิดขึ้นสำหรับเฟดซึ่งจะต้องลดแบบเหลือเชื่อแต่คงไม่เหมือนปีก่อนสงของโควิดใน สองพันยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบเอ็ด ก็แล้วแต่ที่เหลือ ศูนย์จุดสองห้า น่าจะลดลงเต็มที่ก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ ตลอดปีนี้หรือปีหน้าสำหรับ Fed Fund Rate จาก ห้าจุดห้า จะเหลือประมาณ สองจุดห้า นี่คือภาพรวมซึ่งทำให้ตลาดหุ้นบูกลับมาได้ เลือกลงทุนให้ดีนะครับ เลือกสะสมยังไงเป็นจุดทดสอบ สวัสดีครับ